เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋านะคะ กับช่องทำเนียบรถครอบครัวนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ มีรถสวยๆนะคะ แนว พี พี วี เจ็ด ที่นั่งมารีวิวนะคะ สภาพสีสวยเดิมๆเลยวันนี้นะคะ เอาใจสาวกคนตามหา Toyota Fortunner นะคะ สีขาวมุกนะคะ วันนี้ห้ามพลาดเลยจริงๆนะคะ ส่วนรถคันนี้นะคะเป็น Toyota Fortunner นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ ตัว V นะคะ ขับเคลื่อน สอง ล้อได้ปี สองพันสิบเก้า กันเลยทีเดียวนะคะ เลขไมล์นะคะ คันนี้ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะคะ ไมล์วิ่งเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะคะ ซึ่งเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ที่จ๊ะจ๋ารีวิวอยู่นี้นะคะ เป็นรถนะคะ มือสองสภาพเกรด A คัดเกรดอย่างดีนะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณลูกค้าจะได้ความพิเศษและลงตัวนะคะ กับรถคันนี้ไปโดยที่ไม่ต้องไปตามอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ สีนี้นะคะเป็นสีเดิมสีขาวมุกนะคะ ถูกใจลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ แล้วเจ้าของเดิมนะคะ ได้ใส่สเกิร์ตนะคะ ด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังมาให้นะคะทำให้ตัวรถดูสวยมากๆนะคะ ค่าตัวคันนี้นะคะ ราคาเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าได้ไมล์แสนสองสภาพรถเกรด A ได้สีสวยๆนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยความเดิมกันเลยนะคะ ราคาค่าตัวเลขไมล์เราทราบแล้วนะคะ จากความสวยความเดิมจุดแรกนะคะ ดูความเดิมของโคมไฟด้านหน้านะคะ ซึ่งเป็นไฟ แอล อี ดี ไบบีมนะคะ ปรับสูงต่ำในหลอดเดียวกันนะคะ สภาพโคมสภาพโคมไฟสวยๆนะคะ ใสๆนะคะ ไม่มีรอยเหลืองเลยนะคะ ลูกค้านะคะ ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟตัดหมอกใส่กรอบโครเมียมมาให้ แล้วก็ กันชนนะคะ หรือว่าสเกิร์ตนะคะ เจ้าของเดิมติดตั้งทำให้ดูสวยงามนะคะ แล้วได้ทรงเท่ๆนะคะ สมกับเป็น Toyota Fortunner เลยคันนี้ รับประกันโครงสร้างแน่นอนนะคะ รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะ ลูกค้าจะมองหารถครอบครัวทั้งทีนะคะ สักหนึ่งคัน แต่อยากได้ปี สิบเก้า นะคะ แล้วคันนี้ก็มาแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเองนะคะ กับสภาพตัวรถค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลนะคะ กับค่าตัวลูกค้าจะได้จ่ายเนาะะมาดูในส่วนของความเดิมจุดต่อมานะคะ ก็คือตัวคิ้วซุ้มล้อนะคะ ก็อยู่ในสภาพเดิมนะคะ ลูกค้า นี่สภาพเดิมถามว่ามีการเก็บรายละเอียดมาบ้างไหมน้องจ๊ะจ๋าคันนี้นะคะจ๊ะจ๋าแจ้งไว้ก่อนเลย ก็อาจจะมีเก็บมาบางชิ้นบางส่วนเท่านั้นตามรถมือสองเนาะแต่เป็นจุดเล็กๆ ชิ้นเฉพาะจุดเท่านั้นเราไม่ได้ทำรอบคันนะคะ เพราะว่าเราเน้นโครงสร้างเดิมสีเดิมนะคะ ตรงไหนมันถลอกเราก็เก็บงานให้เล็กๆน้อยๆในส่วนของตัวล้อนะคะ ได้ล้อแม็กนะคะ ในส่วนของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะแม็กปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้ขอบ สิบแปด นะคะ ก็ถือว่าใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ หน้ายาง สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ แม็กก็สีดำใส่เท่ๆไปเลยนะคะ ของยี่ห้อ Japan นะคะสำหรับตัวล้อแม็กนะ ยางก็เป็นยางของ Bridgestone ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะลูกค้า ในส่วนตัวของใต้ซุ้มล้อลูกค้าดูจากรอยสีแต้มมาจากโรงงานนะคะ ก็จะเน้นความเดิมนะคะ ให้ลูกค้าเห็นเลยค่ะรถน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอด แล้วก็ในส่วนของความเดิมต่อมาก็จะเป็นกระจกมองข้างตัวนี้พับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี ส่วนกันสาดนั้นนะคะคันนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้านะคะ พร้อมกระจกโลโก้เดิมๆเลยติดมากับตัวรถ ขนาดฟิล์มนะคะ หกสิบ รอบคันเลยนะคะ ได้ฟิล์มของลามิน่าอย่างดีนะคะ แล้วก็ที่เปิดประตูสี่บานก็ใส่กรอบกันรอยมาให้พร้อมโลโก้ Fortunner ทั้ง สี่ บานนะคะ สภาพค่อนข้างสวยแล้วก็เดิมมากเลยนะคะ คุณลูกค้านะคะ ลูกค้าดูชัดๆจากตัวนะคะ บันไดทางขึ้นก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบ แล้วก็ในส่วนของใต้ช่วงล่างแคสซี่นะคะ ไม่มีรอยพ่นสี ไม่มีรอยโป๊สีนะคะ ลูกค้านะคะ จะดูรถมือสองนะคะ ลูกค้าดูแล้วนะคะ ต้องดูให้ชัดๆนะคะ ใครกำลังตามหาถ้าเปรียบเทียบราคาอยู่นะคะ บอกเลยคุณลูกค้าได้ความคุ้มค่าจากบริษัทเพชรยนต์แน่นอนนะคะโฉมปี สองพันสิบเก้า นี้นะคะ ของตัว Fortunner นะคะ จะได้ตัวดิสสี่ล้อแล้วนะคะ ได้ดิสสี่ล้อแล้วนะคะ จากโฉมปี สิบเจ็ด ปลายปีจนถึงปัจจุบันนะคะ จะได้เป็นตัวดิสเบรกสี่ล้อ ในส่วนของความสวยงามด้านหลังนะคะ ก็ที่เจ้าของเดิมเขาให้เพิ่มเติมมาก็จะเป็นสเกิร์ตนะคะ สวยมากนะคะคันนี้นะคะ ตัวสเกิร์ตเป็น two-tone นะคะ ขาวตัดดำนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ก็ถือว่าหลายตังค์นะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มเติมมาถ้าเป็นของ standard เดิมๆ original เนี่ยนะคะเขาจะไม่มีในส่วนของตัวสเกิร์ตมาให้นะคะ แต่เจ้าของเดิมเขาก็ติดตั้งมา แต่ก็ถือว่าสวยนะคะแต่ได้ราคาเดิมนะคะ ไม่ได้บวกราคาเพิ่มนะคะ ได้ราคาเดิมไม่ได้บวกราคาเพิ่ม แล้วก็ตรงไฟท้ายนะคะ ก็ใส่กรอบสีดำนะคะทำให้ดูสวยขึ้นนะคะ มากๆเลยนะคะทำให้ดูลงตัวนะคะ สวยๆเลยนะคะคันนี้เท่มากนะคะ แล้วก็ติดกล้องหลังเพิ่มมาให้ด้วยนะคะ ปกติแล้วนะคะโฉม Fortunner โฉมนี้จะมีกล้องหลังถอยในตัวอยู่แล้ว นะคะ พอใส่กรอบสีดำลงไปนะคะแต่กับตัวรถสีขาวทำให้ดูเข้มดูเท่นะคะ ไปอีกแบบว่าเหมือนสไตล์วัยรุ่นเลยนะคะ อันนี้คือเหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถมือสองคุณภาพเกรด A ในส่วนของตัวสปอยเลอร์นั้นนะคะ สปอยเลอร์นี้มีดวงไฟตาที่สามนะคะ ใช้งานได้ปกติ แล้วก็ได้สปอยเลอร์สวยๆขาวๆอวบๆแบบนี้นะคะ ค่อนข้างจะสวยจริงๆนะคะ คันนี้นะ ใครตามหารถ Fortunner นะคะ มือสองเกรด A ที่เพชรยนต์น้องจ๊ะจ๋ามีให้ลูกค้านะคะ ทุกอาชีพออกได้หมดเลยนะคะ ใครมองหาอยู่นะคะสำหรับคนที่ทำงานเป็นพนักงานบริษัทนะคะข้าราชการเกษียณนะคะ หรือว่าพนักงานเอกชนก็สามารถเป็นเจ้าของรถที่เพชรยนต์ได้โดยใครจะออกฟรีดาวน์ใครจะซื้อสดก็สามารถทำได้นะคะ ความเดิมของตัวน็อตนะคะ ฝาท้ายนะคะ ก็นี่เลยนะคะ สภาพเดิมนะคะน็อตทุกตัวไม่มีรอยแกะนะคะ รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ อยู่ที่เดิมนะคะกระบอกโช้คนะคะ รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะคะ สภาพสวยๆนะคะ นี่น็อตทุกตัวไม่มีรอยแกะนะ อ่า นี่น็อตนะคะ เห็นชัดๆเลยลูกค้านี่เดิม นะคะ ที่สวยนะคะ ก็คือเจ้าของเดิมเขาจะติดเนี่ยคล้ายๆกันรอยมาให้นะคะ แค่นี้ก็สวยมากแล้วนะคะ ลูกค้า คือลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมให้เสียตังค์นะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะก็อยู่ในสภาพค่อนข้างจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เบาะเป็นเบาะแขวนนะคะ ทุกอย่างเป็นนะคะ standard original จากป้ายแดงเลยนะคะ ตรงนี้นะคะแอร์นะคะ นี่สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้านะคะอ่าอันนี้มีคราบสกปรกนิดนึง เดี๋ยวเช็ดออกให้ได้นะคะ เป็นคราบฝุ่นนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ผ้าพรมนะคะต่างๆ และมีถาดรองท้ายให้ด้วยนะคะ คันนี้มีถาดรองท้ายให้ด้วยนะคะ ลูกค้านะคะ และตรงนี้ก็จะมีในส่วนของแม่แรงเครื่องมือนะคะ ให้ลูกค้านะคะ คือป้ายแดงมายังไงนะคะ เราให้ลูกค้าไปแบบนั้นนะคะ เราเน้นขายรถสภาพเดิมนะคะ ลูกค้านะคะอ่ะใครที่อาจจะเป็นข้าราชการที่ปลดเกษียณมาแล้วนะคะ มาเห็นคลิปน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์รีวิวรถ Fortunner มือสองแล้วอยากได้สีขาวมุกพอดีนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าก็นำมาเสิร์ฟให้นะคะ เป็นที่เรียบร้อยเพิ่มนะคะ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านนะคะ รับรถขับกลับบ้านได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถสภาพพร้อมใช้งานนะคะ สภาพเดิมจริงๆนะคะ ลูกค้าเพราะว่าเราเป็นรถคัดเกรดนะคะ รถที่ชนหนักพลิกคว่ำเราไม่นำเข้ามา แต่ถามว่าเหมือนที่น้องจ๊ะจ๋ากล่าวไปก็คืออาจจะมีเก็บงานบางชิ้นจุดเล็กๆน้อยๆนะคะ ลูกค้าสามารถดูสามารถเข้ามาดูได้นะคะอ่ะในส่วนของแคสซีฝั่งขวานะคะ รอยตรงแคสซีลูกค้าสังเกตชัดๆจะไม่มีรอยพ่นสีไม่มีรอยโป๊สีนะคะ เลขตัวถังก็อยู่คมชัดเหมือนเดิมนะคะ อยู่สภาพเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะล้อแม็กที่สวยๆนะคะ ที่ทำให้สวยก็คือได้แม็กสีดำนะคะ ซึ่งลูกค้าเนี่ย ไม่ต้องไปหาทำอ่าไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มเติมนะคะ ไม่ต้องไปหาตังค์ทำเพิ่มเติมเลยนะคะ ถ้าใครชอบรถแนวนี้นะคะ แบบว่าใส่แม็กเท่ๆนะคะ และติดสเกิร์ตรอบคันให้ดูสวยงามและดู มี ตังค์นั่นเองนะคะ ใครขับแล้วดูดีมีพลังนะคะ วิสัยทัศน์ในการขับขี่นะคะ Toyota Fortunner นะคะจ๊ะจ๋าบอกก่อนเลยว่าค่อนข้างจะขับบนท้องถนนเนี่ยนะคะ วิสัยทัศน์ในการมองเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะคะ เพราะว่ารถสูงนะคะ แล้วเวลาจอดเข้าซองก็ง่าย แต่ว่าสำหรับคนที่กำลังเปรียบเทียบกับสี่ประตูนะคะ ก็ อาจจะ มาหา Fortunner ก็ได้นะคะ เพราะว่าเพิ่มตังค์นิดนึงนะคะ เราก็ได้รถ Fortunner ขับเท่ๆแล้วนะคะ ถ้าไม่ได้ไปเน้นบรรทุกนะคะ แต่เราเน้นรักครอบครัวพาครอบครัวไปเที่ยว หรือว่าเอาไว้ใช้ประจำตำแหน่ง เอาไว้ใช้ขับทำงาน หรือเอาไว้ใช้แบบขับกลับบ้านต่างจังหวัดไปพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ รถ Fortunner ตอบโจทย์นะคะ การประหยัดน้ำมันก็ถือว่าโอเคมากเลยนะคะ ไม่ได้เปลือง อ่ะมาดูในส่วนของตัวนะคะ ความสวยภายในนะคะ ความสวยภายใน สภาพไม่ช้ำนะคะ ลูกค้า สภาพรถไม่ช้ำนะคะโฉมปี สองพันสิบเก้า นะคะ ของเขาจะเป็นโทนสีดำนะคะ ตัดด้วยสีน้ำตาลนะคะ ถ้าเป็นตัว สองจุดแปด เนี่ยเบาะเขาจะเป็นสีครีม แต่ว่าถ้าเป็นตัว standard ที่เป็นตัวเริ่มต้น สองจุดสี่ วี เนี่ยนะคะเบาะเขาจะได้เป็นเบาะสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้า หก ทิศทางทั้งสองคู่หน้า เออทั้งทั้งสองเบาะคู่หน้า สภาพเบาะนะคะ ลูกค้าไมล์วิ่งแสนสองนะคะ ที่จากจ๊ะจ๋ารีวิวนะคะ ก็ถือว่าสภาพก็สมบูรณ์แบบนะคะ ก็อยู่ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สภาพไม่ช้ำ เปิดเข้ามากลิ่นหอมยังอยู่นะคะ กลิ่นสะอาดสะอ้านนะคะ รวมไปถึงนะคะตัวนะคะเกียร์นะคะคอนโซลเกียร์เนี่ยค่อนข้างใหม่นะคะ ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะสองฝั่งนะคะ มี cruise control ให้แล้วอ่า paddle shift นะคะ ไม่ใช่ cruise control มี paddle shift ให้แล้วนะคะ และที่อ่าที่สตาร์ทเนาะนะคะ ก็เป็น engine start แล้วนะคะ น้องจ๊ะจ๋ารีวิวให้ดูสภาพนะคะ ลูกค้าสภาพความเดิมของรถความสวยของรถนะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปกับรถคันนี้นะคะ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ซึ่งตัวรถค่อนข้างจะสวยและตอบโจทย์คุณลูกค้า คนที่รักครอบครัวนะคะ แล้วชอบความขับขี่แบบสะดวกสบายนะคะ เดินทางไกลนะคะจ๊ะจ๋าบอกเลยตอบโจทย์จริงๆเวลาเดินทางไกลนะคะ ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะคะสำหรับ Toyota Fortunner นะคะ ถ้าขับในเมืองนะคะ ถ้าไม่ได้ใช้งานหนักนะคะ ก็จะอาจจะไม่ค่อยคล่องตัวนะคะ แต่สำหรับแล้วคนไหนที่ชอบเดินทางไกลนะคะ กลับต่างจังหวัดบ่อย ออกต่างจังหวัดบ่อยนะคะ หรือก็ชอบพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ มันก็สะดวกสบายซึ่งตอบโจทย์นะคะ สมกับเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ คนรักครอบครัวจริงๆนะคะ ในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะ ในส่วนของเบาะแถวกลางเนี่ยนะคะ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะ ก็สามารถปรับได้ถึงสามระดับเลยนะคะ จะเอนน้อยเอนมากนะคะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าเลยนะคะ ที่พักแขนตรงกลางเนี่ยนะคะโฉมนี้นะคะ เขาจะยังไม่มีที่วางแก้วน้ำให้นะคะนะคะโฉมนี้เขาไม่มีให้นะคะ เขาเอาฟังก์ชันออกนะคะ เขาให้มาวางอยู่ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งแผงประตูนะคะ ความสวยความเดิมของแผงประตูก็ไม่ช้ำไม่ถลอกนะคะ โลโก้ Fortunner อยู่ชัดเจนนะคะ นี่คือความสวยความเดิมนะคะ ความใหม่ความสดของรถที่เพชรยนต์นำเข้า ที่คุณลูกค้าจะได้ความคุ้มค่าคุ้มราคา ในส่วนของด้านหลังเบาะคู่หน้านะคะ ก็จะได้ในส่วนของตัวนะคะ เบาะกระเป๋าจิงโจ้นะคะ กระเป๋าจิงโจ้ แล้วก็มีที่แขวนสัมภาระให้นะคะทั้งสองจุด แล้วก็จุดนี้นะคะจะเป็นไฟบ้านนะคะ นะคะ ชาร์จไฟบ้านชาร์จโน้ตบุ๊กชาร์จโทรศัพท์มือถือนะคะ ตรงนี้สะดวกสบายตอบโจทย์นะคะ เหมือนบ้านหลังหนึ่งเลยนะคะ กว้างขวางนะคะ เพดานสูงนะคะ แอร์เย็นนะคะ ได้ถึงสามแถวเลยนะคะ รวมไปถึงเบาะด้านหลังเลยนะคะ กว้างนะคะ ลูกค้ากว้างอยู่นะคะ อ่าลูกค้าก็จะได้ความคุ้มค่านะคะ ราคารถ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะคะ นะคะ แล้วก็ลืมบอกว่าประตูตัวนี้นะคะ ได้ออโต้ทั้งสี่บานนะคะ ได้ออโต้สี่บานนะคะ มีไฟสองเท้าให้ด้วยนะคะ เวลาจะเปิดนะ อ่ะฟังก์ชันจ๊ะจ๋าก็อธิบายคร่าวๆไปให้แล้วนะคะ เพราะว่าโฉมนี้จะมีนะคะ Smart Entry ให้นะคะ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะคะ สภาพพร้อมใช้เลยคันนี้นะคะ สภาพค่อนข้างสวยและพร้อมใช้งานจริงๆนะคะ ความเดิมนะคะ คุณลูกค้าไม่สบายใจนะคะ สามารถนัดช่างหรือว่าพาช่างมาตรวจสอบรถได้เลยนะคะ แต่อย่าลืมว่าถ้าจะเอาสีเดิมๆแบบว่าไม่เก็บงานสีเลยนะคะ บอกเลยว่าเราขายรถมือสองเนาะแต่เราเน้นสภาพดีโครงสร้างเดิมนะคะ warranty มีให้นะคะ คุณภาพความเชื่อมั่น ความน่าเชื่อถือทางเรามีให้ลูกค้านะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครอยากได้ความคุ้มค่าแล้วก็รถสวยๆนะคะ เอาไว้ใช้ในครอบครัวยาวๆนะคะ บอกเลยคันนี้ตอบโจทย์นะอ่ะไปดูในส่วนของตัวนะคะ ห้องเครื่องยนต์คันนี้ไมล์แสนสองเชื้อเพลิงดีเซลสภาพเป็นยังไง ค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ เป็นเชื้อเพลิงดีเซลขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ ก็การประหยัดน้ำมันก็ถืออยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลลิตรนะคะ แล้วแต่การขับขี่ของแต่ละบุคคลจ๊ะจ๋าแจ้งก่อนเลยนะคะ แล้วการบรรทุกด้วยนะคะจ๊ะจ๋าใช้งานก็ถือว่าประหยัดน้ำมันพอสมควรนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ในโหมด Eco Mode นะคะ วิ่งนะคะระยะมากกว่านะคะ นี่เลยนะคะคานหน้าเดิมนะคะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะคะ ชัดได้เลยนะคะ ตัวน็อตนะคะรถ คานเดิมคานหน้าเดิมยังไงนะคะ ดูง่ายๆนะคะ ดูจากน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาแผ่นเพจนะคะ แล้วก็ตัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ต้องไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะคะ ลูกค้านะคะฉนวนกันความร้อนก็อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบที่พร้อมใช้งานนะคะ ก็ถือว่าสวยนะคะ รถปี สองพันสิบเก้า ไมล์วิ่งแสนสองนะคะ ลูกค้าสภาพเครื่องยนต์แห้งนะคะ ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ เครื่องแน่นๆนะคะ ใช้งานได้ปกติลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าเพชรยนต์จะย้อมแมวขายให้ลูกค้าหรือไม่นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เรามี warranty ร้านให้นะคะ ถ้าซื้อไปเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือมีการกลับเล่มมานะคะ เรายินดีรับซื้อคืนนะคะ ตรงนี้นะคะเราสามารถตรวจสอบ story ที่มาที่ไปของรถได้ทุกคันเลยนะคะ เราใส่ใจนะคะรายละเอียดก่อนการนำเข้านะคะ ที่จะส่งมอบให้ลูกค้าดูแลต่อไปนะคะ ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่าจริงๆนะคะ ใครมองหารถ Toyota Fortunner สีขาวมุกแบบนี้นะคะ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ โทรหาจ๊ะจ๋าได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า แปด เจ็ด เจ็ด หก หก นะคะจ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ support ลูกค้าด้วยตัวเองทุกเคส ดูแลการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบด้วยตัวเองทุกเคสนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ จะซื้อสดจะดาวหรือจะออกฟรีดาวน์จ๊ะจ๋าได้ทำให้ได้ทั้ง สองสาม เงื่อนไขเลยนะคะ ขอเพียงลูกค้าอย่าติดแบ็คลิสต์นะคะ ก็สามารถเช่าซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถเช่าซื้อได้นะคะ จากช่องทาง YouTube นะคะ ไม่สะดวกเดินทางมาก็มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ คอย support ลูกค้าอยู่ที่บ้านนะคะ เดี๋ยวจะมีคนเดินทางไปหาที่หน้าบ้านนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เลย สำหรับวันนี้นะคะจ๊ะจ๋าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้จ๊ะจ๋าด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวรถครอบครัวให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ